ขณะนี้แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับซึ่ง บริเวณด้านหน้านี่ญาติธรรมก็มารอหลวงตาเยอะนะครับ สาธุสาธุครับ ใบชาครับหลวงตา ใบชาครับ
นั่งไม่ได้เนาะ นั่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลนะครับต้องก้มมากพวงมาลัยน้ำแดงไว้กินทานได้นะ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคล แต่น้ำครับแต่น้ำ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลครับ เป็นสิริมงคลได้นะครับพวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลครับ เก็บไว้กินไว้ทานเป็นสิริมงคลได้นะครับ
สาธุสาธุครับผม
ยกเลยครับยกเลยครับจับน้ำด้วยครับเอาน้ำด้วยครับ
ยกได้ยกเลยนะครับด้านหน้านะครับ
ยกเลยครับยกน้ำครับ
จับไว้ก็ได้นะครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่มีอะไรนะครับ ถวายไหมครับ
ยกเลยพี่ยกเลย
จับดู เปิดให้ดู
อันนี้เป็นอะไรพี่ข้างใน
ชุดชาครับ
อ๋อชาครับหลวงตา
เปิดเปิดให้ดูเลยเปิดให้ดู
ระวังเด้อระวังระวังช้าช้าตรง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 
เลื่อนเลื่อนทีละที่ทีละข้างเออ โอ้ชา
เครื่องชงชา
ถ้วยถ้วยชงชาครับจะทำเป็นถ้วยชงชา ตอนนี้กำลังมาถึงจุดนี้ครับศูนย์อิซูซุครับ เชียงดาวครับ ทาราเชียงดาวนะครับ ถึงศูนย์อิซูซุครับ อำเภอเชียงดาวเหลืออีกสองกิโลครับ เชียงดาวสองกิโลอำเภอผางแปดสิบสามกิโล นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆครับ
เป็นสิริมงคลได้นะครับ
น้ำแบ่งเอาไปกินได้เลยนะครับ
เดี๋ยววางไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มารับครับ รับพรครับรับพร พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลครับ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลครับ น้ำเก็บไว้ดื่มไว้ทานเป็นสิริมงคลได้นะครับ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนี่นะครับ เชียงดาวสองอำเภอผางแปดสิบสามนะครับ ไปรอข้างหน้านะครับเนาะรอข้างหน้าแล้วก็ถอดหมวก ครับผมทันอยู่ครับทันอยู่ <laughs> อ๋อ นะครับ พี่พี่
จักรยานจอดให้เรียบร้อยครับจักรยานจอดให้เรียบร้อยก่อนครับจักรยานจอดให้เรียบร้อยก่อนครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลนะครับ ครับหลวงตาท่าน
จักรยานมา
ท่านไม่เคาะ วางโทรศัพท์
<laughs> สาธุครับผม ตาจำเนียเคาะนะครับถ้าเราถือจะไม่ลงจักรยาน <laughs> นะครับ อ่านี่ก็เป็นพี่พี่ อาสากู้ชีพกู้ภัยนะครับที่มารอต้อนรับหลวงตาอยู่ข้างหน้านะครับ
สาธุแบ่งให้ดื่มไว้ทานเป็นสิริมงคลนะครับ
น้ำแบ่งเอาไปกินได้นะครับ น้ำแบ่งเอาไปกินได้นะครับพี่
แบ่งไว้ดื่มไว้ทานเป็นสิริมงคล
น้ำแบ่งเอาไปกินได้
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาที่บ้าน
การบริหารส่วนตำบลนะครับเชียงดาวนะครับ ที่มารอต้อนรับหลวงตาบุญชื่นนะครับ
บูชาห้อยรถได้ครับ
ยกน้ำไปเลยนะพี่นะ ท้อง ท้องหนึ่งท่านครับด้านหน้า อ่านี่คุณหมอ เตรียมนมมาแล้วนะครับพร้อมให้คนท้องนะครับ
แม่ลูกแข็งแรงนะครับ
นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับที่ได้ทำทุกท่านทุกคน
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคล
พี่น้องญาติธรรมเริ่มจะเยอะแล้วนะครับ
ยกน้ำถวายเลยนะครับยกน้ำถวายเลยนะครับ
สาธุสาธุครับผม
ยกยกไปเลยครับ
น้ำผึ้งครับหลวงตา อันนั้นเป็นไอ เขาเรียกอะไรขี้ง่อนมันนะขี้ไอเหลืองๆขี้อะ เขาเรียกไม่ถูกแล้วเนาะ
ให้เด็กเลยให้เด็กเลย
ขี้ผึ้งนะครับเป็นขี้ผึ้ง
หลวงตาท่านเมตตาเด้อ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ครับก็ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับยามเช้านี้นะครับ ที่เอาข้างหน้าเลยพี่เอาข้างหน้าใหม่ครับ วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เยอะนะครับ ที่ท่านมารอต้อนรับหลวงตาบุญชื่นมารับพรจากหลวงตานะครับแล้วก็มาช่วย การ ช่วยเก็บน้ำเก็บสิ่งของต่างๆนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม ขอบคุณครับผมเจอ เอฟ ซี ตั้มดั้มซิ่งหลายท่านนะครับท่านไหนเจอผมก็ทักทายกันได้นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลครับ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลครับ
กินกันตรง
น้ำเก็บไว้ทานเป็นสิริมงคลได้นะครับ
วันนี้ หัวต้อยบอกว่า ผมวันนี้ผมใส่รองเท้าเขียวครับวันนี้
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคล
ใส่ เจนีซักรองเท้าสีดำนะครับวันนี้ผมใส่รองเท้าเขียวเข้าอำเภอเลยนะครับวันนี้ อ่าส่วนมากพี่น้องจะมองก็จะมองรองเท้านี่แหละครับ
ไม่ได้มองคนนะครับเขาว่ารองเท้าครับ กินกันตรงรองเท้านี่นะครับ
หัวต้อยหัวเราะผมนะครับเนาะ รองเท้าใส่รองเท้าเขียวครับวันนี้
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาน้ำแบ่งไว้ดื่มไว้ทานเป็นสิริมงคลนะครับ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลครับ พวงมาลัยเก็บไว้ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลครับ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆครับผม
น้ำเก็บไว้ดื่มไว้ทานเป็นสิริมงคลได้นะครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับที่ เก็บภาพบรรยากาศไปให้ญาติธรรมของเราได้ติดตามรับชมนะครับตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์ของหลวงตานะครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลได้นะครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้
แบ่งไว้ดื่มไว้ทานได้เป็นสิริมงคลนะครับน้ำ
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลเดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่ครับ